สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4018 นะคะ รถปี 62 ค่ะ ลูกค้าบอกเลยตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ รถปี 62 168 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า 398,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ด้วยนะคะสำหรับรถปี 62 ตัวนี้ค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์คือตัวนี้ใหม่มากๆนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ลูกค้า นี่คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีเก็บสีนะคะ ตัวนี้นะคะท้าได้เลยนะคะ รถปี 62 นะคะ ใหม่มากๆสำหรับ L4018 ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 168 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 168 ชั่วโมงเท่านั้น เป็นระบบเกียร์ shuttle นะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยถลอกนะคะ รถเดิมทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนได้รถใหม่เลย แล้วก็ราคาถูกมากๆ 398,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับ L4018 สภาพนางฟ้าเลย มาดูด้านยางนะคะ ยางสวยมาก ดอกเต็มนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ 168 ชั่วโมงเพียง 398,000 บาทนะคะ ใครไม่ซื้อนี่ถือว่าพลาดมากๆนะคะ ราคานี้ นี่ค่ะ สวยนะคะ PTO ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ รถไล่เดิมๆนะคะ ชั่วโมงการทำงานแค่ 168 ชั่วโมง สีเดิมจากโรงงานและไม่มีรอยแกะรอยถอดด้วยนะคะ มาพร้อมผาน 6 Heavy Plus นะคะ ตัวนี้ใบเต็ม นี่ค่ะ คู่ตัวของรถเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนได้เลยนะคะตง8404 นครสวรรค์นะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ รถสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลย มีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ เป็นรถยึดนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านไหนที่กำลังหา L4018 สภาพเหมือนรถใหม่ในราคาไม่แพงนะคะ โอนจองได้เลยค่ะ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีจัดส่งให้ฟรีถึงที่ เก็บเงินอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ รถถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลย 0819136451 นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ก็ใครแนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 398,000 บาท รถปี 62 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ L4018 ตัวนี้ค่ะ ใครไม่ซื้อนี่ถือว่าพลาดนะคะ ราคานี้บอกเลย ราคาดีมากๆ